เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว สายแข็งวันนี้ ส่งเซียนแบงค์เข้าประกวดกับเขาครับ นี่นะครับผม รอชมนะครับ รอชม เพราะว่ามีของใหญ่ให้ลุ้นนะครับ เอา ตึกเลย ตึกเลย โอ้ย บักแบงค์ตาย เอเล่เลยครับ ไปแล้ว จวด ปืนใหญ่ โอ้ย คุณ ดิ้นแล้ว อ้าว ดึงแล้วครับ อ้าว ดึงแล้ว ดึงแล้ว อ้าว เป็นจังไดนะครับ เป็นจังได อ้าว ดึงแล้วครับ เอ้า เอาขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวลงเอง ดึงแล้วครับ จาระเม็ด หมายที่ไหน จาระเม็ด เอ้ย ปลาจีนครับ คุณ เอาละครับ เอาละครับ โอ้ ปลาจีน ปลากระโห้ ปลาตะเพียน ปลา โอ้ย โอ้ย จาระเม็ดเป็นฝูงเลย เป็นฝูง
เซียนอ้วน ใส่ละปลาเจ้า
เป็นฝูงเลยครับ เป็นฝูง เอ้ย ปลากระโห้ กระโห้ครับ โอ้ย มีแต่กระโห้เลยครับ แบงค์ แบงค์ คือบ่ถืกไว้ เบิ่งกระโห้มัน
ทำงานให้ไว ทำงานให้ไว
แบงค์เอาทางหน้าเลยแบงค์ พอแล้วล่ะปลาน้อย ว้าย บ่ขาดดอกนี่ มีแต่กระโห้ครับ โอ้ย กระโห้ งามแฮงครับ งามแฮง กระโห้รุ่น 6-7 โลครับ ว้า คุณครับ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วครับ เอ้ย จาระเม็ดกระโห้ครับ รุ่น 5-6 ขาวจนพูนเลย อ้าว ความไวคือปีศาจ อ้าว ไอ้อ้วนเอาขึ้นแล้ว ระวังเด้อไอ้อ้วนเด้อ โอ้ย ปลาปึงครับ โอ้ย บักหูหลุดครับ งามแฮง อย่าพัน อย่าพัน หอบ หอบ อย่า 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 งามแฮง งามแฮง เออ เอา ถืกอีกแล้วครับ จาระเม็ด เอ้ย สองโตครับ ไอ้น้อย ไอ้น้อย โอ้ ปาด จาระเม็ดครับ เบ้ย นี่ครับ จาระเม็ดสองโตครับ บาทหนึ่ง นี่แหละครับผม จาระเม็ด ฮีดนะแม่ง แบง เฮ็ดงานนะแบงเอ้ย ถืกอยู่บ่
มาเป่าคือกันบ่เสี่ยแบง
เอ้ย มาเป่า โอ้ นี่ครับ จาระเม็ดหลายแฮงครับ โอ้ย ขาดแล้วครับ ตัวนี้บ่อยู่นะครับ โอ้ย ยังอยู่บ่ ยังอยู่ครับ เออ เอา ขึ้นอีกแล้วครับ จาระเม็ดสอง เออ จาระเม็ดหลายแฮงครับ ทางไหนแบง ดึงฮีดมันเลย อ้าว ถืกแล้ว ถืกเงี่ยงอีกแล้วเนาะ นี่แหละครับ เอ้ย ถืกสุผู้สุคนอยู่ครับผม จาระเม็ดเด้อครับ สีหลาย จาระเม็ด จาระเม็ด จู ไปแล้วครับ
เสี่ยอ้วนได้มัดก้นกระสังอยู่บ่ มัดก้นแพอยู่บ่นั่น
เออ
เอาสิ